ในปีคริสตศักราช 2020 DJI Enterprise ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มโดรนซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในด้านความปลอดภัยสาธารณะ การตรวจสอบ การสำรวจ การทำแผนที่ และสถานการณ์อื่น ๆ วิวัฒนาการขั้นต่อไปได้มาถึงแล้ว ขอแนะนำ Matrice 350 RTK ซึ่งนำเสนอประสิทธิภาพการกันน้ำที่ทรงพลัง การส่งสัญญาณ เวลาการบิน การหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง การมองเห็นในเวลากลางคืน และความสามารถในการบรรทุกน้ำหนัก นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ของรีโมทคอนโทรลและแท่นชาร์จแบบใหม่ โดยมอบความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นระดับความสูง อุณหภูมิที่เย็นจัด สภาพแวดล้อมที่ร้อนระอุท่ามกลางสายฝน หรือแม้แต่ผืนทราย M350 RTK ยังคงเดินหน้าต่อไป ด้วยระบบส่งสัญญาณ O3 Enterprise ที่ได้รับการปรับปรุงทำให้ M350 RTK สามารถทำภารกิจที่ต้องใช้ระยะทางไกลขึ้น ในขณะที่ยังคงรักษาการเชื่อมต่อที่เสถียรในสภาพแวดล้อมที่มีฝนตกหรือเย็น ด้วยโครงสร้างที่ทนทานทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ราบรื่นแม้ในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย ปุ่มกดและจอยสติ๊กด้านข้างหน้าจอที่ใช้งานง่ายช่วยให้คุณเข้าถึงการควบคุมได้อย่างรวดเร็วในแอปพลิเคชัน DJI Pilot 2 ช่วยให้คุณมุ่งความสนใจไปที่งานต่างๆ ได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ระบบแบตเตอรี่ของ M350 RTK ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด แบตเตอรี่แบบถอดเปลี่ยนได้ ช่วยให้ผู้ใช้งานทำงานต่อไปโดยไม่ต้องหยุด ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของแต่ละเที่ยวบินจะลดลงอย่างมาก สำหรับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ความปลอดภัยในการบินถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเสมอ ระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางตามทิศทางช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการบินด้วยเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร ตรวจจับและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางเล็กๆ เช่นสายไฟ เพิ่มความมั่นใจที่ดีขึ้นในระหว่างการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดด้วยกล้อง Zenmuse H20 ผู้ใช้สามารถบันทึกรายละเอียดเป้าหมายในระยะไกล โดยใช้ความสามารถในการซูมด้วยฟังก์ชันอัจฉริยะ เช่นการบันทึกภารกิจและการตรวจสอบจุด AI ผู้ใช้จะได้สัมผัสประสบการณ์รูปแบบการบินที่แม่นยำเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือภารกิจอัตโนมัติที่ให้ความสม่ำเสมอที่ดีขึ้น กล้องมองภาพกลางคืน ช่วยให้สามารถใช้งานภารกิจกลางคืนได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยกล้อง Night Vision H20 Starlight ปรับขนาดภาพความร้อนและภาพกลางคืนพร้อมกัน และเปรียบเทียบรายละเอียดแบบคู่กัน สื่อสารกับทีมของคุณอย่างมีประสิทธิภาพผ่านแอปพลิเคชัน DJI Flight Hub 2 โดยการวาด pinpoint เส้น และพื้นผิว คุณสามารถแชร์ข้อมูลไปยังแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้อย่างรวดเร็ว สร้างการทำงานร่วมกันตั้งแต่ภาคพื้นดินไปถึงระบบคลาวด์ M350 RTK ยังรองรับตัวเลือกเส้นทางการบินมากมาย ด้วย DJI L1 และ P1 ผู้ใช้สามารถดำเนินการสำรวจและทำแผนที่ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความแม่นยำในระดับสูง ความสามารถด้าน SDK ของ M350 RTK ช่วยเพิ่มความเป็นไปได้ในการพัฒนา เสริมศักยภาพการทำงานแบบ Third Party แบบกำหนดเองเข้ากับระบบต่างๆ นอกจากนี้ยังมีรีโมทคอนโทรล M350 RTK แบตเตอรี่ แท่นชาร์จ และกระเป๋าพกพา ทั้งหมดนี้สามารถใช้กับ M300 RTK ได้ M350 RTK ถูกสร้างขึ้นเพื่อทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด และพร้อมที่จะช่วยคุณรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คุณพร้อมสำหรับภารกิจต่อไป แล้วหรือยัง สนใจสั่งซื้อกับทางเราได้นะครับ DJI Phantom Enterprise ยินดีให้บริการ